สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่2นะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งนึงนะครับในเทอม2ซึ่งเราเนี่ยก็ยังอยู่ในการเรียนออนไลน์ใช่ไหมครับ เพราะว่าอะไรครับยังมาโรงเรียนไม่ได้สถานการณ์มันยังไม่ปกตินั่นเองนะครับรออีกแป๊บหนึ่งลูกไม่เกินเดือนหนึ่งหรือ15วัน เราอาจจะมีโอกาสได้กลับมาเจอที่โรงเรียนก็ได้นะครับ แต่อยู่บ้านเราก็เรียนภาคทฤษฎีไปก่อนปฏิบัติรอให้กลับมาเจอที่โรงเรียนนะครับ ซึ่งวันนี้ครับชั้นม.2 นะครับเควกเนี่ยจะมาสอนกีฬาใหม่ของเรานะครับในเทอม2คือกีฬาเซปักตะกร้อนั่นเองนะครับเซปักตะกร้อก็คือกีฬาตะกร้อนั่นแหละนะครับ ในวันนี้เนี่ยเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับกฎกติกาเบื้องต้นแล้วก็ประวัติความเป็นมาของมันนะครับว่ามันเป็นมายังไงอะไรยังไงนะครับ ถ้าพร้อมแล้วใช่ไหมครับ ไปกันเลยครับผม เดี๋ยวไปขออยากหน้าจอไว้ก่อน เห็นไหมครับ ครับเด็ก ได้แล้ว มาเลยครับ มาดูใบงานใบความรู้ที่1ก่อนลูกมาเขาบอกใบความรู้ที่1กีฬาเซปักตะกร้อใช่ไหมครับประวัติความเป็นมาเนี่ยตะกร้อหมายถึงการเล่นชนิดหนึ่งนะครับที่สานด้วยหวายสำหรับการเตะนะครับลักษณะเป็นรูปทรงกลมปัจจุบันเนี่ยนิยมใช้เป็นพลาสติกซึ่งตะกร้อเป็นการเล่นพื้นไทยที่มีมาแต่โบราณนะครับแต่ไม่สามารถบอกได้แน่นอนว่ามันเกิดที่ยุคไหนนั่นเองนะครับดูลูกตะกร้อกันเห็นไหมครับด้านข้างตรงนี้สานด้วยหวายเนี่ยจะเป็นตะกร้อที่แข็งมากๆแข็งที่สุดเลยเตะทีนี่ตาตุ่มแทบแตกหรือว่าถ้ามงในหัวโนแน่นอน ต่อมาเขาเลยเปลี่ยนมาใช้เป็นลูกพลาสติกครับเด็กๆนะเพื่อใช้ในการแข่งขันจะมีน้ำหนักที่เบากว่านะครับความแข็งเนี่ยจะเริ่มไม่ค่อยแข็งมากเหมือนตะกร้อหวายแล้วแหละนะครับ ต่อมาเรามาดูของประเทศต่างๆบ้างล่ะพม่าเนี่ยก็จะมีตะกร้อเหมือนกันเรียกว่าชินลงต่อมาฟิลิปปินส์เรียกว่าชิป้านะครับมาเลเซียสิงคโปร์บรูไนเนี่ยก็จะเป็นแถบมาลายูที่เรียกก็ว่าชีปะลาก้านั่นเองนะครับ ส่วนประเทศจีนเนี่ยก็จะมีการเตะเหมือนกันแต่ไม่ใช่ลูกตะกร้อจะเป็นเตะลูกขนไก่ใช่ไหมเรียกว่าเตโก ส่วนประเทศไทยครับมาดูต่อมาตรงนี้ครับ ประเทศไทยนะครับก็เรียกว่าเซปะตะกร้อนั่นแหละหรือว่าตะกร้อนั่นเองนะครับแต่ประเทศไทยเนี่ยจะมีตะกร้ออีกแบบนึงก็คือตะกร้อลอดห่วงตะกร้อลอดห่วงก็คือจะมีห่วงอยู่ข้างบนที่เขาเล่นกันตามสาธารณะยืนเป็นวงกลมเตะยังไงก็ได้ให้ขึ้นไปบนโดนในห่วงเขาอยู่ที่ห้อยอยู่ข้างบนนั่นเองนะครับแล้วเอาลงยังไงล่ะเว้ยเขาก็จะมีเชือกผูกที่ต้นไม้พอเตะปุ๊บก็ต้องเดินไปแกะเชือกออกแล้วก็ตะกร้อลงมานั่นเองนะครับค่อนข้างจะยุ่งยากนิดนึงแต่ก็สนุกเหมือนกันเคยเล่นนะครับ ต่อมามาดูที่2เลยครับใบความรู้ที่2ลูก ใบความรู้ที่2กีฬาเซปักตะกร้อ กติกาการเล่นเซปักตะกร้อนั่นเองเรามาดูสนามก่อนสนามแข่งขันเห็นไหมครับพื้นที่ของสนามแข่งขันเนี่ยมีความยาวนะครับ 13.4 เมตร มีความกว้าง 6.10 เมตรนะครับต้องไม่มีสิ่งกีดขวางใดๆเลยนอกจากเน็ตที่อยู่ตรงกลางเท่านั้นนะครับลักษณะสนามก็จะคล้ายสนามแบดมินตันแหละแค่รูปทรงที่จะมีเส้นขีดที่ต่างกันนะครับ ต่อมาครับเราดูเส้นขอบสนามครับเส้นสนามเนี่ยที่เป็นเส้นสีขาวๆนะครับในขอบสนามเนี่ยมีความกว้างไม่เกิน4เซนติเมตรนะครับแล้วก็เส้นเสี้ยววงกลมที่อยู่ตรงนี้เห็นไหมครับด้านข้างสนามจะมีเส้นเสี้ยววงกลมอยู่นะครับมีรัศมี90เซนติเมตรนะครับแล้วก็จะมีวงกลมเห็นไหมของตัวเสิร์ฟคนที่เสิร์ฟเนี่ยต้องมายืนตรงกลางวงกลมนะครับมีรัศมี30เซนติเมตรนะลูกนะ ต่อมาครับมาดูที่เสา ดูที่เสาก่อนเสาที่ตั้งอยู่ตรงกลางครับที่อยู่ตะข่าย <coughs> นะครับสำหรับผู้ชายเนี่ยเสามีความสูง155เมตร สำหรับผู้หญิงมีความสูง145เมตรนะครับตำแหน่งของเสาเนี่ยให้ตั้งอยู่นะครับหรือวางอย่างมั่นคงนะครับนอกสนามนะไม่ตั้งอยู่ในสนามลูกนั่งอยู่นอกสนามนะครับตรงกับแนวเส้นกลางก็คือแนวเส้นกลางแบ่งเขตได้แหละครับลูกห่างจากเส้นข้าง30เซนติเมตรนะครับ ต่อมามาดูตะข่ายครับความสูงของตะข่ายเนี่ยวัดจาก พื้นถึงขอบบนนะลูกนะ ครับ ตรงกลางของสนามนะลูกนะผู้ชายเราจะอยู่ที่152เมตรผู้หญิงจะมีความสูงที่142เมตรนะครับจำไว้นะจำไว้ให้ทำงานเพื่อออกข้อสอบนะ เอาเลยตอนนี้ลูก ต่อมาดูที่ข้อที่4ลูกตะกร้อเนี่ยครับตะกร้อแต่เดิมเนี่ยทำด้วยหวายใช่ไหมถ้าทำด้วยหวายเนี่ยต้องมี9ถึง11เส้นเลยซึ่งมันแข็งมากซึ่งสมัยนี้ก็หายากแล้วด้วยนะครับเพราะเขาไม่ค่อยทำกันเพราะมันแข็งแล้วไม่มีใครเอามาเล่นด้วยนะครับมีลักษณะรูปทรงกลมเนี่ยปัจจุบันเนี่ยทำด้วยใยสังเคราะห์สานกันเป็นชั้นเดียวพลาสติกนั่นแหละลูกนะครับแต่ต้องได้รับมาตรฐานเลยนะถ้าจะมาแข่งขันนะครับเรามาดูกันเลยครับตะกร้อเพศชายจะเป็น <coughs> สีน้ำตาลหน่อยลูกมี12รูส่วนผู้หญิงนะครับผู้หญิงเนี่ย จะมีจุดไขว้จุดตัด20จุดนะครับผู้หญิงก็จะเป็นสีแดงๆหน่อยใช้การแข่งขันระดับเยาวชนเพราะว่ามันจะไม่แข็งมากนั่นเองนะครับผู้ชายผู้หญิงจะมีความแข็งที่แตกต่างกันนะครับ ต่อมามาดูใบความรู้ที่3เลย เขาบอกกติกาเซปักตะกร้อตำแหน่งผู้เล่นผู้เล่นในสนามเพิ่งบอกกันเลยมีทั้งหมด3คน เขาเรียกว่าตัวเสิร์ฟนะครับตัวเสิร์ฟคนที่อยู่ด้านซ้ายด้านขวาจะคือหน้าซ้ายแล้วก็หน้าขวานั่นเองมันจะมีตัวเสิร์ฟอยู่ตรงกลางนี่ครับคนโยนคือหน้าซ้ายหรือว่าหน้าขวาแล้วแต่ความถนัดของคนที่อยู่ตรงกลางว่าจะเตะเท้าซ้ายหรือว่าเท้าขวานั่นเองนะครับประเภทเดียวประเภทเดียวแต่ละทีมเนี่ยประกอบไปด้วยอย่างน้อย3คนเห็นไหม3คนอยู่ในสนามแต่ไม่เกิน5คนผู้เล่น1ทีมมีผู้เล่นหมด3คนตัวสำรองอีก2คนนะประเภทชุดเนี่ยคือเล่น3ชุดเลย นะครับประกอบไปด้วยผู้เล่นอย่างน้อย9คนนะครับและไม่เกิน12คนผู้เล่นประเภท ทีมเดี่ยว3คน นะครับผู้เล่นประเภททีมละ3คนสำรอง3คนนั่นเองนะครับประเภทชุด9คนนะลูกนะ ก็คือเล่น3ครั้งนะลูกนะแต่คนละชุดที่ลงไปเล่นนะครับมาดูการเปลี่ยนตัวกันครับ เอาเลยอีกแล้วอ่ะ การเปลี่ยนตัวครับประเภทเดี่ยวนะครับจะกระทำ ในเวลาใดก็ได้เมื่อลูกตะกร้อไม่ได้อยู่นอกการเล่นแต่ต้องแจ้งกรรมการก่อนนะครับไม่ใช่จะวิ่งลงไปได้เลยนะครับและแต่ทีมเนี่ยสามารถทำการเปลี่ยนตัวได้ไม่เกิน2ครั้งในแต่ละเซตนะลูกนะ ส่วนประเภทชุด แต่ละทีมจะมีสิทธิ์เปลี่ยนตัวผู้เล่นได้ไม่เกิน2คนเหมือนกันทั้งหมดจากทั้งหมด3คนในทีมนะครับผู้เล่นตัวสำรองเนี่ย ที่เหลือยังสามารถใช้สิทธิ์เปลี่ยนตัวในทีมต่อไปได้นั่นเองนะครับ มาดูนะครับการเสี่ยงเหรียญประเภทเดี่ยวคือการเสี่ยงเล่นนะว่าจะเล่นเลือกเล่นก่อนหรือว่าเลือกแดนก่อนหรือว่ารับก่อนนั่นเองนะครับก็คือจะโยนหัวก้อยนั่นแหละลูกจะมีการโยนเหรียญนะครับโดยให้หัวหน้าทีมเนี่ยมาอยู่ตรงกรรมการเพื่อเสี่ยงว่าจะเสิร์ฟก่อนหรือว่าเลือกแดนในการเริ่มเล่นนั่นเองนะครับผู้แพ้จะได้สิทธิ์เสิร์ฟทันทีนะครับนะคนที่ชนะเนี่ยได้เลือกแดนนะครับ แล้วก็จะมีการอบอุ่นร่างกายก่อนด้วยนะครับทีมที่ชนะเนี่ยต้องเสี่ยงแล้วก็อบอุ่นร่างกายระยะ2นาทีคือผลัดกันเล่นนะครับลูก2นาทีนะครับในสนามนะครับ มาดูใบงานที่ อันนี้ใบงานที่4แล้วใช่ไหม ต่อมาครับมาดูใบงานที่5ครับ ที่5ครับการผิดกติกานะครับผู้เล่นฝ่ายเสิร์ฟเนี่ยระหว่างเสิร์ฟลูกนะครับ มาดูกันเลยครับภายหลังจากที่ผู้ตัดสินขานคะแนนเนี่ยผู้เล่น นะครับกระทำอย่างหนึ่งนะครับอย่างไรกับลูกตะกร้อเช่นโยนลูกตะกร้อเคาะลูกตะกร้อโยนลูกให้ผู้เล่นหน้าอีกคนเป็นต้นนี่คือผิดนะครับเพราะต้องถ้าเขาขานแต้มแล้วเขาเนี่ยต้องโยนให้ตัวเสิร์ฟเลยไม่ใช่จะโยนเล่นได้นะครับห้าม ผู้เล่นหน้านะครับยกเท้าหรือเหยียบเส้นนะครับคือเสี้ยววงกลมตรงนั้นนะครับห้ามเหยียบนะครับก็จะฟาวล์เหมือนกันนะครับ ห้ามผู้เล่น นะครับห้ามเท้าหลักของตัวเสิร์ฟเนี่ยลอยพ้นพื้นก็คือต้องมีเท้าหนึ่งยืนกับพื้นไว้ให้มั่นเลยไม่เพราะว่าเขาแก้ไขจากกฎกติกาที่บางทีมเนี่ยชอบกระโดดเสิร์ฟได้มันจะมีบางทีมที่กระโดดเสิร์ฟได้ในสมัยแต่ก่อนนะครับ 1.4 ครับ เล่นลูกไม่เกิน3ครั้งติดต่อกันคือ3ครั้งเนี่ยต้องผ่านในฝั่งนู้นแล้วคือดอกหนึ่งสมมติเราเสิร์ฟมาเบรกดอกหนึ่งส่งให้เพื่อนดอกสองอีกคนนึงต้องเตะข้ามไปแล้วนะครับ ต่อมาผู้เล่นฝ่ายเสิร์ฟครับมาดูกันเลยครับ ระหว่างเสิร์ฟลูกต่อมาครับผู้เสิร์ฟเนี่ยไม่ได้เตะผู้ที่โยนไม่ได้เตะลูกที่ผู้โยนให้เนี่ยสมมติว่าเขาโยนให้เราแล้วเราไม่ได้เตะถือว่าเสียแต้มเลยนะครับถือว่าเสียแต้มเลยนะเพราะฉะนั้นโยนมาแบบไหนก็ต้องเตะให้ได้นะครับแต่ถ้าไม่เตะก็คือเสียแต้มไปเลยนะลูกนะเพราะฉะนั้นต้องทำสมาธิด้วยในการเตรียมตัวเสิร์ฟนะครับ ส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายผู้เล่นล้ำไปอยู่ในแดนคู่ต่อสู้ก็ถือว่าฟาวล์เหมือนกันหรือว่าโดนตะข่ายนั่นเองก็ถือว่าฟาวล์เหมือนกันนะครับ ต่อมาการขอเวลานอกมีการขอเวลานอกด้วย การขอเวลานอกครับแต่ละทีมขอเวลานอกได้1ครั้งครั้งละ1นาทีต่อเซตนะครับต่อเซตต่อ1เซตนะครับสามารถต่อขอได้เลยนะครับเพื่ออะไรเพื่อขอเวลานอกผู้จัดการทีมเนี่ยมันก็มาแก้เกมแล้วโค้ชเนี่ยมันเรียกเรื่องสมาธิใหม่ก่อนที่ลงไปแข่งขันได้นะครับ การลงโทษทางวินัยเนี่ยผู้เล่นที่ถูกตักเตือนและได้รับใบเหลืองในกรณีดังกล่าวนะครับ1ไม่สุภาพ2กระทำผิดกติกาบ่อยๆถ่วงเวลาประมาณนี้มีใบแดงด้วยนะใบแดงก็คือพฤติกรรม ผิดพฤติกรรมร้ายแรงมีกิริยาหยาบคายประมาณนี้ นะครับ มาดูใบงานความรู้ที่6ครับสุดท้ายแล้วเด็กๆองค์กรที่เกี่ยวกับกีฬาเซปักตะกร้ออันแรกแน่นอนครับสหพันธ์เซปักตะกร้อนะครับนานาชาตินะครับ นะซึ่งคนไทยเนี่ยก่อตั้งขึ้นนั่นเองนะครับนะเราตอนนี้ใกล้จะเป็นโอลิมปิกได้แล้วก็จะแข่งขันโอลิมปิกได้แหละนะครับแล้วก็จะมีสมาคมกีฬาเซปักตะกร้อแห่งประเทศไทยนั่นเองนะครับจัดตั้งขึ้นเมื่อปี 2524 คณะกรรมการบริหารสมาคมกีฬาแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นั่นเองให้การอนุมัติในการจัดตั้งขึ้นมานั่นเองนะครับ สรุปกติกาใหม่ที่ปรับปรุงและปรับเปลี่ยนที่เปลี่ยนแปลงนั่นเองดูกันเลยครับ1การนับคะแนนจากเดิม15แต้มเท่านั้นนะครับเปลี่ยนเป็น21แต้มและไม่เกิน25แต้มนะครับ2การแข่งขันเนี่ยจากเดิม3ใน5เซตปรับเปลี่ยนเป็น2ใน3เซตเพื่อความรวดเร็วในการแข่งขันนั่นเอง3สามารถเหยียบเส้นได้ขณะเสิร์ฟแต่ห้ามออกนอกวงกลมกติกาเดิมเหยียบไม่ได้นะผมที่เคยพูดครั้งแรก4ต้องเสิร์ฟลูกภายใน15วิคือถ้ากรรมการขานแต่ว่า1 0คนโยนเนี่ยต้องเตรียมตัวโยนภายใน15วิละโยนให้ตัวเสิร์ฟนะครับ เหยียบเส้นตรงกลางได้แต่ห้ามล้ำเข้าไปในเขตแดนคู่ต่อสู้กติกาเดิมไม่ได้ถ้าคุณเป็นเหยียบเส้นเนี่ยฟาวเลยแต่ครั้งนี้เหยียบได้แต่ห้ามล้ำเข้าไปในเขตเขานะครับนี่คือกติกาเซปักตะกร้อคร่าวๆนะครับในวันนี้ที่เราเรียนกันนะครับซึ่ง เดี๋ยวจะมีงานสั่งด้วยนะครับเดี๋ยวจะมีงานสั่งในการเรียนซูมแล้วกันสั่งงานในซูมนะครับนะสำหรับวันนี้ เอาแค่นี้ก่อนสำหรับคนที่ดูไม่ทันนะครับแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเรามาเจอกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้เพื่อนต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับเด็กๆครับบ๊ายบายครับเจอกันในซูมครับผม